ก็พอศึกษามาพอสังเกตนะฮะคือทางศาสนาอิสลามมุสลิมเนี่ย มีทั้งหมด4นิกาย ที่ท่านได้รับคัมภีร์สุรอานเนี่ยนะเป็นการแปลคัมภีร์สุรอานของหน่วยงานไหนหรือของใคร คือกราบเรียนเลยว่า คัมภีร์สุรอานเนี่ยฮะมีแปลครั้งแรกในประเทศไทยเนี่ยที่เป็นพระอัจฉริยะของในหลวงรัชกาลที่9ของเราได้ให้ท่านตวน สุวรรณสารเป็นคนแปล คัมภีร์สุรอานฉบับนี้นะฮะแล้วร่างเป็นพรบเมื่อ 2540 นะฮะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าท่านจะยึดติดคัมภีร์สุรอานเนี่ยท่านต้องยึดติดของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเรา ที่มอบหมายให้คุณตวนสุวรรณสารเนี่ย ร่างแล้วก็ทำเป็นพรบ 2540 นะฮะแล้วท่านได้ลงพระบรมฤทัยด้วยนะฮะอันนี้ถือว่าเป็นฉบับที่เรารับรองฉบับที่2ก็คือของคุณอาจารย์ดิเรก คุณศรีสวัสดิ์ท่านร่างฉบับที่2ท่านได้เสียชีวิตไปแล้ว ฉบับที่3เนี่ยนะฮะเป็นของ กษัตริย์ซาอุดิอาระเบียที่เป็นคนร่างนั้นความอัจฉริยะของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9เราคิดริเริ่มก่อนใครเลย เราก็มอบหมายมอบทุนให้คุณตวนสุวรรณสารเนี่ยร่างพรบฉบับนี้นั้นสิ่งที่ท่านจะไปเอา คัมภีร์สุรอานของคนร่างอันไหนหรือคำแปลอันไหนเนี่ยท่านต้องยึดติดของคุณตวนสุวรรณสารที่ในหลวงเรามอบหมายท่านได้เอาคัมภีร์อันนั้นมาเลยไหม ที่ร้องเนี่ย
เนี่ยครับ
นะ แล้วที่ท่านบอกว่าไปแปลคำสอนผิดเนี่ยเป็นของฉบับนี้หรือเล่มไหน
คือเล่มนี้ฮะอยู่ในหอโทษนะครับอยู่ในหอสมุดแห่งชาติณปัจจุบันนะฮะ
ครับ
ครับเนี่ยฮะท่าน นะครับแล้วก็มีตาประทับมีอะไรด้วยนะฮะ เนี่ยครับ
ครับ
นะครับ
ครับ
แล้วก็เนี่ยฮะเนี่ยครับนี่แยกส่วนมาก็คือเราได้ดึงมาฮะว่าจากเล่มใหญ่เนี่ยฮะมาว่ามันมี คำสอนที่แปลเป็นไทยครับ เล่ม หอสมุดแห่งชาตินะฮะตั้งแต่ 2546
อันนี้ คำแปลที่ท่านตรวจเป็นคนแปล
นี่ครับจากเล่มใหญ่นี้เลยฮะ
ดึงจากเล่มนี้
ครับใช่
ท่านตรวจนะเพราะมีการแปลเนี่ยจากหลายท่านนะครับ
ครับ
แต่ถ้าเป็นเล่มนี้ผมจะได้จากดูเล่มของท่านตรวจสุวรรณสาร นะครับเล่มนี้นะฮะ
ครับใช้เล่มนี้เป็นหลักเลยครับเล่มใหญ่เนี่ย ครับ
ทุกเล่มก็แปลตรงกัน
คือวันนี้ฮะเราได้นำเล่มเต็มมาให้ครับแล้วเราได้มีขีดเส้นนะครับในหน้าที่อ่านแล้วเนี่ยโอ้น่าตกใจมากนะครับเพราะว่าหลายคำสอนเนี่ยถึงขั้นที่ว่า ไปสอนให้ฆ่าคนที่ไม่ศรัทธาอิสลามได้นะครับถึงแม้กระทั่งตัดแขนตัดขาตัดคออะไรต่างๆด้วยนะฮะซึ่ง คือรู้แล้วมันไม่น่าจะเป็นคำสอนของเรื่องศาสนานะครับจะเป็นแบบนี้นะฮะท่าน
ไม่เป็นไร
ครับ
คือเรารับเรื่องไว้ดูก่อนคือทุกอย่างเนี่ยที่ท่านร้องมาเนี่ยเราขอไปศึกษาก่อนขอไปศึกษาไปดูเพราะในคณะ กรรมการศาสนาของเราเนี่ยเราก็มี ท่านวุฒิสมาชิกหลายท่านที่เป็นนับถืออิสลามมุสลิมที่ท่านมีองค์ความรู้นะก็มาจากจุฬาราชมนตรีก็มีคนที่เก่ง ที่มีความรู้เรื่องนี้นะฮะผมได้ไปศึกษาก่อน แต่เรื่องที่หนึ่งที่สองเนี่ยเราทำอยู่แล้วเนี่ยท่านเมื่อเราไปศึกษาเราไป หาข้อยุติให้ได้แล้ว ข้อสรุปได้เนี่ยเราจะเชิญท่านมารับฟังที่ห้องประชุมอีกทีนึง นะวันนี้ก็รับปากว่าจะดูเรื่องนี้ให้นะครับก็เรียนสื่อมวลชนด้วยฮะว่าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญทางศาสนาท่านผมให้ความสำคัญอยู่แล้ว เราก็มีออกไปตรวจหลายที่นะไปตรวจวัดไปตรวจสิ่งที่เป็นพุทธศาสนาเนี่ย หลายๆท่านเนี่ย หลายๆท่านเนี่ยก็ตำหนิ พุทธศาสนามากผมกราบเรียนเลยว่า วัดวาอาราม